สวัสดีครับ ระหว่างรอรับยาเนาะพอดีเห็นต้นไม้ สวยๆงามๆนะครับ เขียวๆมาแบ่งปันกันนะครับ นี่ สดชื่นไหมครับ สดชื่นนะ เห็นต้นไม้เขียวๆสดชื่นดีนะ นี่ต้นดอกแก้ว ปลูกหญ้าเขียวๆชอุ่มดูนะครับ รอบโรงพยาบาลนะครับเนี่ย จะได้สดชื่นเนาะเป็นที่พัก เขาเรียกว่าอะไรนะผ่อนคลายด้วยนะ เนี่ยครับปลูกต้นไม้ไว้ทุกๆจุดที่มีพื้นที่ว่างนะครับ เหมือนที่บ้านเรานะ ก็ แนะนำเลยนะครับ ปลูกต้นไม้ จะได้ ช่วง เหนื่อยๆ เหนื่อยๆเครียดๆมองดูต้นไม้มองดู ดอกไม้ ไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้นเนาะ ก็สามารถผ่อนคลายได้นะครับ เนี่ยครับ สีเขียวเนาะมองยังไงก็สบายตานะครับ เนี่ยครับ ยามาแล้วเดี๋ยวขอแบ่งปันกันนะครับ ส่งใจให้กันนะครับ สวัสดีครับ